อ่ะขออนุญาตแนะนำข้อ 25เตรียมอุดมชุดหน้า 13 นะครับ คือพอมันต้องสร้างรูปสามเหลี่ยม แล้วก็บวกกัน เพื่อให้ได้มุมที่เราต้องการเนี้ยบางทีเราอาจจะต้องแบ่งดีๆ แล้วค่อยลบออกจากสิ่งที่เกินมานี่นะครับ เช่นอยากได้มุม A นะ แล้วก็อาจจะต้องลากในแนวที่มันพอจะลากได้นี้ครับ ก็สีเหลืองกับสีม่วงก็เป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับ ทีนี้มันก็จะได้มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้ด้วย คราวนี้มันจะเกินสิ่งนี้มาละสิ เดี๋ยวค่อยลบออกนะครับ คราวนี้พอ C จะไปไหนต่อก็อาจจะมานี่อะไรเงี้ย F ไปไหนต่ออาจจะมาข้างล่างนี่อะไรเงี้ยนะครับนั้นก็จะได้มุมนี้ มุมนี้ แต่ก็เกินมุมนี้มานะ แล้วก็เมื่อกี้ลาก C ไปนี้ใช่ไหมก็จะได้มุมนี้กับมุมนี้ อ้าวยังไงต่อ แต่ก็เกินมุมนี้มานะอะไรเงี้ย แล้วก็ว่ากันไปให้ครบนะครับ ครบแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าลบอะไรออก เพราะมันจะเป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง แต่ว่าไม่รู้ว่าจุดกี่รอบอะนะ ลองสังเกตดูแล้วลบดีๆ บวกลบดีๆ มีคำตอบครับ